สวัครับูครับพูดถึงความพร้อมก่อนจบสึกวัน1นึ่งเจ็ดสามที่ถึงนี้ครับ a อนเสิร์ตซนีเร e าเสียกี่สุดตละ เขาบอกว่าเขาพร้อมมากกว่า100%ครับและจริงๆแล้วเนี่ยเขาพร้อมมากที่สุดเท่าที่เคยพร้อมมาในอาชีพนักกีฬาของเขาเลยครับเหมือนไฟนี้ยุกิจะเลือหาซุปเล็กแล้วก็อะไรคือเป็นแรงจูงใจที่เขาอยากจะให้เขาเนี่ยอยากจะต่อยกับซุปเล็กมากขนาดนี้ยุกิ c a ซุปเล็ก p e r l e น and n o า h ด้แล้วเ w าจะร l ้ว่าอะไรท w w เป็นแรงจูงใจที่เขา l l ากต super l ซุปเล็ก まあ今回、スーパーレッグ選手と打ちの試合をいんなことによって実現したんですけれども、そもそもいろんな理由が挑戦したいと思か、はいます。 เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาเรียกหาแฮกเกอร์ตีครับผมแต่ไฟนี้เนี่ยเขาได้ s u p e r ร์เล็กก็เลยพ้อมเจอซสเปอร์เล็กก็ได้ครับการมาเจอกับ s u p e r ร์เล็กเนะเขานัาสนาอย่างนี้ครเพื่อนร่วมค่ายของเขาอย่างทาดิก็เคยแก้มาแล้วก็ไฟเนี่ยเหมือนกับเขาจะได้มาต่อยกับอดีตผู้โชว์ของเพื่อนร่วมค่ายเขา ンンンスーパーレッドの戦いの熱望をしたとみなザん言ってるんですけどもそれはまタケル選手が以前スーパーレッド戦ってそのことがあったことこそよりやってみたいな

The punk ฟุตบอล That's why if if he beat him up so he can get to the t i t l e or the p u n p o o t b a l so that's why he just focus for against with the super okay ก็เขาบอกว่าแน่นอนครับผมตัวของซูเปอร์เล็กเนี่ยแต่เขาก็อยากจะโฟกัสไปที่ึงเรื่องขแค่ตัวซูเปอร์เล็กที่จะมาเจอเขาซูเปอร์เล็กเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดการที่เขาจะเก่งที่สุดได้เขาก็ต้องเอาชนะคนที่เก่งที่สุดและตัวเขาเองก็อยากจะโฟกัสแค่กับตัวของซูเปอร์ แฟนมวยทุกประเทศไทยครับบอกว่าไฟเนี่ยมันเป็นไฟมันกับว่าสึกวันดวนแข่งนะครับทางด้านของยุกี้เองเนี่ยเห็นอาวุธอะไรของซูเปเล็กที่เขาจะต้องระมัดระวังป้องกันตววัมนตว,ม,ตวมีเศษในไฟนี้ครับ yes. So one of you, so like the legacy kick machine, you have great kicks. A lot of people have been saying that this is going to be a, a war of t r a i n i n g of kicks.

なので、私はそれを考えているのは、私はそれを考えているのは、私はそれを考えているのは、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  แต่สิ่งที่ยูกีคิดว่าเขาจะทําได้ดีกว่าและก็คือเรื่องของสกิลมัดและมันเนี่ยครับที่จะเอาชนะตัวสมรัติได้ของเขาครับการตั้งเป้าของกีสมมติผ่านไปนี้ไปได้เขามีการวางแผนแล้วก็ตั้งเป้าอย่างไรต่อไป What is his next goal after super l edition s ซุปเปอร์เน็กเดนถามต่อนี้ <laughs> ขนเขาทำไมถึงอยากต่อ,อยเซน่าเนีย yes. he's build เ e อ t ช่ o ต่เราอย t กจะรู้เพราะ e ่าที่ที่ที l ที่ a ี่ t s a ที่ที t ท e ่ที c a l l ที่ที่ที่ t ี a ที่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  a ี่ท n ่ e ี่ a ี่ที่ที่ท t ่ที g ที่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 ท a c ที่ที่ที e ที่ w ี n ที่ท e ่ที่ y ี่ t r ่ที่ที่ที a ที่ที่ t ี่ที่ a ี่ที่ a ี่ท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 เขาคิดว่ที่ที่นี่ความยากง่ยต่ที่ที่ทง่ที่ท i

so he didn't uh not especially for the a c h of the opponent he just focus for the own training and they try to level up the skill up so he can be a t t h e d o t i n a n t อืมใชเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับผมตัวของเขาเองเนี่ยเขาแค่โฟกัสแค่ตัวเขาเองทำเองก็ได้ให้ตัวเขาว่าเก่งขึ้นเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเขาไม่ได้แคร์ในเรื่องของผู้ต่อสู้

แรงเชียร์แรงสนับสนุนด้วยนะครับโอเคดังกลิ่นขอบคุณค่ะ